นู่นครับเป้าหมายลอยคออยู่ตรงนู้นครับ
อย่างตื้นลึกให้ด้วยใครอยู่หน้า
ไม่ตื้นแล้วไม่ตื้นแล้วแถวนี้
เร็ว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 
ไม่ได้ผมกลัวนี่ไง
ต่อ
ไม้
ไม่ได้จะมีต่อ
เอาละโดดต่อคุณพูดเลยเดี๋ยวโดด
จำได้ให้ต่อจำได้
ครับตอนนี้เราพบ ผู้ประสบภัยอยู่กลางแม่น้ำอยู่สองคนครับ
เขานั่งอยู่หรือว่าอะไรวะเนี่ย
เรือ
ลองครับ
อ๋อเรือ
ปล่อยเรือเลยครับปล่อยไหม
ปล่อย เอาข้าง แสดงคือหลักเขา เราเขาฟังเดี๋ยวเราค่อยลากมา
นะครับบังไม่เห็นนะครับ
ไปไหลเลย
ลึกก่อนลึกก่อน
ลึกก่อนเนี่ยไม่เนี่ย
น้ำลึกอยู่กับครับ
ทุบไม่นี่ยังนั่นเดี๋ยวเลย
ระวังระวังระวัง
ลุงอินลุงอิน
ต่อ
ลุงอินลุงอินระวัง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 
นี่เที่ยวกันแรงไปตรงนี้ก็ได้ก็เงี้ยแล้วนี่
ไม่ได้แรง
มันนั่งกันนี่ไปนี่มันนั่งเลย มา
เข้ามาเลยครับเข้ามาในเลยครับข้างในเลย
ข้างหลังหน่อยข้างหลัง
หลังเลยครับข้างหลังเลย
ขยับเลย
น้ำเปล่าน้ำเปล่า
เดี๋ยวมัดแล้วนะเดี๋ยวนะ มัดลงมานี่แรงลำก่อน
เรือมัดเนี่ย
มัดเรือ
มัดต่อได้ก็ได้นะไม้ไผ่นั่นนะ
จะโดดลงกันจะโดด
น้ำก่อน
เอาไปแล้วเอาแล้วง่ายแล้วงัว ง่ายแล้ว
นั่งนั่งนั่งครับนั่งนั่งนั่ง
ก็เขาบอกโทรหา โทรหายายคิด
หลักได้
เนื้อกลัวน้ำ
มันไปจะได้ครับ
ร้อยบ่ได้เลย
เรือล่มกัน
มันเนื้อมามันไปเหลียดจะไหมหัวโค้ม
ได้ลากยังไง
แต่เนื้อเนี่ยมันไม่จม
มันลอยรอมันลองไปดิไปวัดทางกันอย่าง
ลอยอยู่มันก็ครับ
คำเดียวครับนอกก็ลองมาเนี่ยจากนี้มาเนาะ
แก้ไว้กันแก้ไส้ไปกัน
น่ากว่ากะ
ท้ายไปกัน
ผมตอนแรกมันเพราะว่าเหือผมมันบ่จมเนาะ ผมต้อง ผมมาใส่เหือจะมาลงให้ไอ้เนี่ยปลากล้วยนี่เนี่ย
มัดที่ทางเนี่ยโดน ท้ายมาเข้าทางนี่เนี่ย
ดีว่ามาตันเนาะ
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณเนี่ย
มันคือเนี่ย
ขอบคุณรัฐบาล
ครับขอบคุณหน่วยงานนะครับรัฐบาลที่มาช่วยครับขอบคุณครับ
ผมไม่ได้คิดไปอยู่ห้างแกน
บ้านเบิ้ล บ้าน
ต่อไหมตรงนี้
มันหน้าดิ่งเนี่ย
นู่นครับ เป้าหมายลอยคออยู่ตรงนู้นครับ
อย่างตื้นลึกให้ด้วยใครอยู่หน้า
ไม่ตื้นแล้วไม่ตื้นแล้วแถวนี้
เร็ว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 
ไม่ได้ผมกลัวผมกลัวนี่ไง
ต่อ
ต่อไหม
ไม่ได้จะมีต่อ
เอาละโดดต่อคุณพูดเลยเดี๋ยวโดด
จำได้แค่ต่อจำได้
ครับตอนนี้เราพบ ผู้ประสบภัยอยู่กลางแม่น้ำอยู่สองคนครับ
เขานั่งอยู่หรือว่าอะไรวะเนี่ย
เรือ
ลองครับ
อ๋อเรือ
ปล่อยเรือเลยครับ ปล่อยไหม
ปล่อย เอาข้าง จะได้คือหลักเขา เราเขาฟังเราเขาฟังเดี๋ยวเราค่อยลากมา
นะครับบังไม่เห็นนะครับ
ไปไหลเลย
ลึกก่อนลึกก่อน
ลึกก่อนเนี่ยไม่เนี่ย
น้ำลึกอยู่กับครับ
ไม่นี่ยังนั่นเลย ระวังระวังระวัง
ลุงอินลุงอิน ลุงอินลุงอิน
ระวัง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 
ระวังนะ
นี่เที่ยวแรงไปตรงนี้ก็ได้ก็แค่ตรงนี้
ไม่ได้แรง
เข้ามาเลยครับเข้ามาในเลยครับเข้าในเลย
ข้างหลังหน่อย
ข้างหลังเลยครับข้างหลังเลย
ขยับเลย
ครับนี่เลย
น้ำเปล่าน้ำเปล่า
มัดแล้วนั่นเนี่ย มัดก็นี่แรงน้ำก็
เรือมัดเนี่ย
มัดเรือ
มันต่อได้ก็ได้นะไม้ไผ่นั่นนะ
จะโดดลงกันจะโดด
อู้
น้ำครับ
ขอบคุณครับ เอาไปแล้วครับ เอาเลย ใหญ่ละงัว
ได้ป่ะได้ป่ะ
งัวใหญ่ละ
นั่งนั่งนั่งครับนั่งนั่ง
ก็เขาบอกฮือโทรหา
มาได้ทำเนี่ย
โทรหายายคิด
หลักบ่ได้อะ
เหือกลัวน้ำ
มันไปจะได้ครับ
ฮะ
ร้อยบ่ได้แล้ว
แล้วลงนะ
แต่ว่าเนื้อมามันไปเหลียดแต่ไม่หัวโคม
ได้ลากยังไง
แต่เหือเนี่ยมันไม่จม
มันลอยรอมันลองไปดิไปบัดทางอย่าง
ลอยลอยอยู่มันก็ครับ
คำเดียวครับนอกก็ลองมานี่นี่จากนี้มาเนาะ
แก้วไปกันแก้วซ้ายไปกัน
น่ากว่ากะ
ซ้ายไปกัน
ผมจะได้มันเพราะว่าเหือผมมันบ่จมเนาะ ผมต้อง ผมมาใส่เหือจะมาลงให้ไอ้เนี่ยปลากล้วยนี่เนี่ย
มัดที่ห้างเนี่ยโดน ท้ายมาเข้าห้างนี่เนี่ยท้าย
ดีว่ามาตันเนาะ
ครับขอบคุณมากครับ
ห้างกันเนี่ย
ขอบคุณเนี่ย
มันคือเนี่ย
ขอบคุณรัฐบาล
ครับขอบคุณ
รัฐบาล
หน่วยงานนะครับหน่วยรัฐบาลที่มาช่วยครับขอบคุณครับ
ไม่ได้กินไผ่อยู่ห้างห้างห้างแกน่ะ
บ้านเบิ้ล บ้าน ต่อ มันหน้าดิ่งเนี่ย
มันก็เป้าเนี่ย มันก็เป้าเนี่ย
น้ำเลิกอยู่กับครับ
เอาจะโดดโดดอ่ะ โดดกันโดดกัน
ง่ายละงัว
ได้ป่ะได้ป่ะ
ง่ายละ
บอก
หลักมาได้อะ
หลับได้เจออุปสรรค
กุ้งเนี่ย อะไรที่กุ้งเนี่ย
มีอารมณ์เอาหยังแล้ว
ขายกี่กุ้งก็ขายกี่กุ้ง 5 บาท
กินแล้วอ้อมมาบนนี่มาหันนี่แล้วนี่
ตะกี้ไปห้องตะกี้
รางวัลไปเลยเจ้าผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่ไปลุงน้อง
ดึงกำดึงกำ
ปลอดภัยก็ดีแล้วครับ
มาต้องละมาต้องละครับ
พอดีเหลียวเห็น
หรือไปพายเลยครับนี่
โอ้โหเลยนี่
คุณในไลน์เขาใหญ่
โอเค
เดี๋ยวนี่คน
คนคนอิน
ขอบคุณนะครับ
ครับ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  ลุงอินไปอยู่หันขอบคุณแบบนี้นี่ไง
ขอบคุณด้วยนะ
ครับ
เจ้า
ขอบคุณจะไร
ไป
เอาเนาะ
เอาที่กุ้งแรกเอาด่ะ
ขอบคุณจะนั่งจะนะ
ตาได้ช่วย ช่วยได้แต่พอดีเหลียว
อันนี้คุณผู้สวยหลังอันนี้กุ้งแหล่ปะเนี่ย
เวลานี่ผมมีเมียรถเอาหนังแล้ว
น้ำท่วม
คนจะหลายเจ้า
ไอ้บ้านลาย
นึกอยู่ ปิดถนนพอดีอ่ะ
จนเลยจนเลย ขายกี่กุ้งก็ขายกี่กุ้ง 5 บาท
กินแล้วอ้อมมาบนนี่มาหันนี่แล้วนี่
ตะกี้ไปห้องตะกี้
รางวัลไปเลยเจ้าผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ไปลุงน้อง
ดึงกำดึงกำ
หลายเจ้า
มาต้องละมาต้องละครับ
พอดีเหลียวเห็น
หรือไปพายเลยครับนี่
โอ้โหเลยนี่
คุณในไลน์เขาใหญ่
โอเค
เดี๋ยวนี่คน
คนคนอิน
ขอบคุณนะครับ
ครับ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 
ขอบคุณครับ
ลุงอินไปอยู่หันขอบคุณแบบนี้นี่ไง
ขอบคุณด้วยนะ
เจ้า
ขอบคุณจะไร
ไป
เอาเนาะ
เอาที่กุ้งแรกเอาด่ะ
ขอบคุณจะนั่งจะนะ
ตาได้ช่วย ช่วยได้แต่พอดีเหลียว
อันนี้คุณผู้สวยหลังอันนี้กุ้งแหล่ปะเนี่ย
เวลานี่ผมมีเมียรถเอาหนังแล้ว
น้ำท่วม
คนจะหลายเจ้า